ประมาณสามสิบโลครับถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนใกล้เคียงหนักสุดก็ร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้ก็มาร้อยแปดสิบโอ้ตอนนี้ไปตรวจดิโอ้โห ไม่ครบองค์มามากันครบองค์ประชุมครับฮอร์โมนมันบอกว่าเราเหมือนคนอายุแบบแปดสิบห้าอะไรเงี้ยฮะต้องมีแบบต้องมีทำตารางพักผ่อนให้ตัวเองครับก็หลังๆเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันกระทบกับอาชีพก็ต้องแบบต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยโอ้โห
ตั้ง โอ้ลงไปกี่โลคะ
ประมาณสามสิบโลครับแต่ว่า คือเวลาที่ต้องมาตอบเรื่องน้ำหนักมันลำบากใจมากเพราะ <laughs> สารล่างก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันแต่ว่า ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนใกล้เคียงเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างพอเห็นเราเริ่มแบบลงมาได้ก็จะเริ่มแบบ อ่ะเริ่มทำด้วยกันเพราะเห็นมันมันไม่ได้ยากอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้องๆในบริษัทเองก็ก็ตอนนี้ก็ต้องลดทั้งบริษัทเลย
เพราะว่า
โอ อี ซี
เพราะว่าเจ้าของบริษัทลด
เพราะว่ามันเวลามันลดแล้วมัน มันจะชวนกันกินอะไรเงี้ยพอชวนกันกินเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นก็ทำโปรเจกต์ลดทั้งบริษัทไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คืออันนี้เป็นนโยบายบริษัทไปเลยในตัว
ใช่มีให้รางวัลรางวัลอะไรเงี้ย
อุ้ยจริงเหรอเฮ้ย
ก็คือมีผลปลายปีคล้ายๆโบนัส
โอ้โหรางวัลโอ้โห
อ่ะ ใหญ่
สามร้อยกว่าบาท
โอ้
ทำไมรางวัลใหญ่ขนาดนั้นล่ะพี่ป๊อป
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นทองคำซึ่งเป็นทองคำ
รางวัลคือสุขภาพนะรางวัลสุขภาพกัน
ย้อนกลับไปทำไมพี่ป๊อปถึงอยากลดนะครับ
ใช่ โอ้ตอนนั้นมันหนักแล้วฮะตอนนั้นผมร้อยแปดสิบอะไปร้อยไปร้อยแปด ขึ้นไป ในชีวิตตอนนี้อยู่ในวงการเนี่ยเคยสูงหนักสุดก็ร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้ก็มาร้อยแปดสิบอีก อ่า
มันมันมีแบบคอเลสเตอรอลหรืออะไรเยอะไหมคะไขมัน
โอ้ตอนนี้ไปตรวจดิโอ้โห ไม่ครบองค์มามากันครบองค์ประชุมครับแล้วก็ มันจะมีเรื่องที่แบบฮอร์โมนมันบอกว่าเราเหมือนคนอายุแบบแปดสิบห้าอะไรเงี้ยฮะ
ไปเช็คมา
ก็เลยทำให้ อ่า น่าจะดูแลตัวเองสักหน่อยกลับมาดูแลเรื่องการกินการพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ถามเป็นความรู้ค่ะหมอแนะนำแบบผ่าตัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆมีสนใจไหมครับผม
อ๋อจริงๆเขา
มันจะได้ลดไปเลย
จริงๆเขาไม่ได้แนะนำเรื่องผ่าตัดกระเพาะเขาเขาก็แนะนำว่าจริงๆแล้ว ร่างกายเรามันก็ control ตัวเราเองได้อยู่แล้วครับจริงๆไอ้ความอยากความอะไรอ่ะมันมันเราสามารถกำหนดด้วยตัวเราเองได้ส่วนใหญ่ที่เราทำอยู่มันเป็นการควบคุมฮอร์โมนควบคุมอะไรที่ทำให้ที่ทำในสิ่งที่เราไม่ไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ที่อยู่ภายในองค์องค์กรภายในของตัวเราอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ทานกับออกกำลังกายไหมคะ
ใช่ครับสองอย่างแล้วก็นอนพักผ่อนครับ
ออกกำลังกาย
ต้องมีแบบต้องมีทำตารางพักผ่อนให้ตัวเองครับ
ทำไมอยู่ๆพี่ป๊อปถึงลุกขึ้นมาอยากที่จะแบบ
โอ้มันหนักมากตอนนั้นหนักแล้วก็เริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มร้องเพลงแบบ อ่าสมมติว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของโชว์ก็ต้องมีมีแบบทำจุดพักไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลังๆเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันกระทบกับอาชีพก็ต้องแบบต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย
ตั้งตั้งเป้าคือลดไปเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยากตอนนี้เป้าแรกคือได้ได้เป้านั้นแล้วที่เราต้องการแล้วแต่เป้าที่สองคือตอนนี้ อยากจะให้ลงไปต่ำกว่าร้อยสามสิบร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยครับ
พี่ป๊อปขอย้อนกลับไปตอนร้อยแปดสิบโลครับขอโทษนะเราใช้ชีวิตยังไง อันนี้ตกใจกับตัวเลขอยู่
อ่าใช้ เอาใช้ปกติเลยครับผม ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหมายถึงว่า
ไม่หมายถึง
การเคลื่อน
เริ่มรู้สึกเหนื่อยเริ่มรู้สึกแบบเดินลำบาก ไปไหนมาไหนเริ่มลำบากอะไรเงี้ยครับอืม
แต่ว่ามันก็ยังใช้ชีวิตได้ใช่ไหมครับร้อยแปดสิบเพราะปกติถ้าคนอย่างเงี้ยต้องแบบว่าอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับร้อยแปดสิบยังยังใช้ได้ครับแต่ถ้าไปโอเวอร์มากกว่านั้นเนี่ยจะจะลำบากจะ ไปตายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะคือคือ พอไปพอไปตรวจขึ้นมาจริงๆมันก็จะเห็นแล้วว่าแบบอ๋ออันนี้มันเข้าเส้นแดงแล้วนะมีอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยครับ
มันมีผลต่อการนอนไหมครับบางทีคนนอนแล้วเหมือนว่าอยู่ดีก็หยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมเป็นคนนอนไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็เรื่องกลเรื่องอะไรเนี่ยผมโชคดีที่ผมแบบไม่ไม่ค่อยกลด้วย ก็เลยแบบ ก็ไปตรวจแล้วมันก็เลยทำให้แบบเรา คือการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยมันมีเรื่องเรื่องไอ้นี่ที่มันบังนะผมเป็นคนชอบนอนตะแคงมันก็เลยไม่ไม่มีปัญหานี้เท่าไหร่
เทคนิค
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
คือตอนนี้ถ้าถามกันนะผมตอบตรงนี้ว่าผมแข็งแรงแต่ผมไม่รู้ข้างในผมมันแข็งแรงแค่ไหน
ไม่แต่สีหน้าสีตาก็สดชื่น
เออแต่สดชื่นขึ้นครับ
แต่จริงๆพี่ป๊อปไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ป๊อปจะร้อยแปดสิบนะแค่สักร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันฮะ ไอตอนที่ไปมันก็ไปหลังโควิดนี่แหละช่วงโควิดนี่แหละ
กำลังจะถามว่า ไอ้ ที่มันเยอะสุดมันอยู่ในช่วง
สูงสุดสูงสุดร้อยแปดสิบเลย
เออที่มันขึ้นมา
มันกินกินนอนนอนหลังช่วงโควิดอะครับพอแบบช่วงที่เราไม่ได้ออกไปทำงาน
อ่า
ก็ซัดเต็มที่แบบเริ่มกินเริ่มแบบหลุดโซ่พอหลุดโซ่เสร็จพอมันเริ่มอ้วนอ้วนเสร็จก็เราก็เริ่มแบบไม่มีเข็มขัดให้ตัวเองแล้ว
อ่า
เราก็เริ่ม เติมเต็มที่ พอพอมันขึ้นไปเรื่อยๆผมเห็นตัวเลขก็ตกใจเพราะว่าไปชั่งน้ำหนักกับวันที่ไปหาหมอเหมือนกันวันนั้นเลยรู้ตัวเลขวันนั้นเลยเหมือนกันครับ
อึ้งไหมครับหรือว่า
โอ้โหอึ้งครับ โอ้โหร้อยแปดสิบแล้วว่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ป๊อปไม่เคยชั่งน้ำหนัก ไม่เคยรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เราไปไปถึงตรงไหนแล้ว
ก่อนที่จะไปร้อยแปดสิบเนี่ยเคยชั่งประมาณร้อยหกสิบครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนั้นคิดยังไงครับว่าร้อยหกสิบ
เออแล้วก็ โอ้โหร้อยหกสิบแล้วว่ะ
แล้วแต่ไม่
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปต่อ
แล้วก็ลงจากตาชั่ง
ไปสิวะ ลดลงมาครับลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ในเกณฑ์ที่พอใจเลยครับ
อืมเราลดละเลิกอะไรไปบ้างครับในชีวิต
เล่นเกมเพราะว่าผมผมแบบผมไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบอ่าเรื่องการพักผ่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยกับหมออย่างเงี้ยครับ ส่วน หลายๆคนน่ะไม่ ไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนแต่ว่าหมอที่ผมไปหาเขาบอกว่าขอให้พักขอให้พักผ่อนเต็มที่เลย คือถึงเวลานี้ต้องนอนเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ต้องปิดไฟให้สนิทต้องปิดม่านปิดอะไรให้สนิทอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ช่วยได้จริง
อืมแล้วออกกำลังกายยังไงครับวิธีของพี่ป๊อป
ในช่วงที่หาหมอไม่ได้ออกเลยครับแต่พอหลังหลังจากที่สามเดือนมาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแบบเดินลู่เดินอะไรเงี้ยครับอืม
แสดงว่าพี่ป๊อปก็คือให้กำลังใจคือคนทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ โดยที่ไม่ต้องฝืน
โอ้ คุณที่ดูกันอยู่ตรงนี้ผ่านจออะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณสุขภาพดีกว่าผมกันได้แน่นอนเออเพราะว่า เราอะแบกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเป็นร้อยกิโลครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มลดน้ำหนักผมผมเชื่อว่าทำได้แน่ๆแค่ว่าหา จุดยึดเหนี่ยวอะไรเราบางอย่างบางทีอาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นหมาเป็นครอบครัวลูกหรือว่าอะไรเงี้ยครับลองนึกถึงเรื่องนั้นแล้วอาจจะ รู้สึก มีมีแก่นให้เกาะมันไปอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าวันนั้นไม่ลดมันจะมีผลต่อเรายังไงครับร้อยแปดสิบ
ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้ยังได้ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อก็มีผลต่อแบบสุขภาพไปเลยหมายถึง
มันก็มีผล
อายุก็จะสั้นลง
ค่อนข้างเยอะครับ ใช่ครับ
อืมแล้วพอวันนี้มันลดแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหมครับการใช้ชีวิต
ก็มีครับก็อยากจะอยากจะทำอ่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเองมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกแล้วพอตั้งแต่เราลดน้ำหนักเริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเริ่มหาวันพักผ่อนเพื่อจะไปหาความสุขของเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก่อนนะซึ่งก่อนหน้านี้คือ
ก่อนหน้านี้ความสุขเราคือกินอ่ะ
อ๋อ
อ๋อจอยจอย
เราก็
อ๋อโอเค
เราก็จอยเลยอย่างเดียวก็บุฟเฟ่
อ๋อ คือตอนนั้นคือ ความสุขการกินพอตอนเนี้ยเอาเอาตรงนี้ออกมามันก็เลยต้องเป็นตรงนี้
อ่า ใช่ครับ
เติมตรงอื่น
อืม
ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมีลูกใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้เลยป้ายกันหมดแล้วฮะ
พี่พี่ป๊อปไม่อยาก
ไม่อยากมีแล้วครับอืม
เห็นลูกพี่ดาเราไม่อยากมีเห็นลูกเพื่อนเรา
อ๋อได้ เล่นของเพื่อนสนุกกว่าครับ
คืออยากวางเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ เออได้เล่นของเพื่อนแล้วมันน่ารักแล้วมันเราเข้าไปเล่นเราเรามีเราจำกัดเวลาเล่นได้เราเหมือนเราหยอดหยอดเครื่องเกมเออมัน
อยากเรียนเหรอ
ถ้ามีลูกจริงๆยี่สิบสี่ชั่วโมงมันมันไม่มีหยอดเหรียญนะฮะมันจังหวะหยุด
มันไม่มีในใจบ้างเหรอครับพอเห็นแล้วปุ๊บอุ้ยถ้ามีของเราเองมันจะแบบ
แล้วปล่อยลูกโดนยึดไม่ได้ด้วยเหมือนกัน มัน มันแบบความ มันคนละ step อะครับเราก็เลยรู้สึกว่าความสุขเรามันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่กับการมีลูกเนี่ยครับ
อืมเพราะอย่างบางคนเห็นแบบหลานแล้วแบบเออหรือว่าอะไรเงี้ยพี่พี่ป๊อปไม่เคยมีคำว่านั้นมาเลย
แล้วภรรยาก็ รู้สึกว่าเด็กน่ารัก
อืม
รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักกันจังแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเราเหมาะกับการเป็นลุงเป็นอาเป็นเป็นพี่เป็นอะไรเงี้ยครับ
โอเคไหมคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ